ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับสวัสดีในยามเช้าด้วยนะครับก็ วันนี้ก็อากาศดีนะครับเดี๋ยวพาเลาะข้างทางนะครับในเขตบ้านแพ้วนะครับ หาตีชะโดกันนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บแดดออกแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ7 โมงนะครับผมมา หาแวะนะครับตามข้างทางตามคลองข้างทางในเขตบ้านแพ้วนะครับหาตีชะโดดูนะครับ ส่วนผลงานวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคอยติดตามรับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้ลงยับเลยอะ น้ำแบบลงเยอะเกินอะ อย่างนี้ยากหน่อย มีตามออกมานะ โอ้ยหลุด แม่งเอ้ย ไอโดป๊อกไอโดเล็กนะ กัดแล้วก็หลุด โหดจริงๆ เป็นปลาเล็กนะครับ โดดไปทีนึงหลุดผมก็ส่งไปแล้วนะ แม่ เฮ้ยมีกัดครับกัด โอ้ยหลุดโอ้ย แม่กัดอยู่ข้างใน กัดอยู่ข้างในครับ แม่กัดอยู่ข้างในหลุดด้วย น่าจะเป็นพวกไอ้ป๊อกเล็กนั่นแหละ มันลมอะไรตอนนี้วะ โดนนี่โดนแล้วนี่ไฟดีด้วย เป็นไง ไฟดีด้วย มาฉวยเอาเนียนๆโดนเลยจันใบเป็นไง มาแล้วมาแล้ว เป็นไง กัดหนอนเล็กนะผม skipping เข้าไป ใช้ได้เลยนี่เอาชุด Steez มากับ Exeller มานะครับ แม็ก14 ปอนด์นะ เอาไว้มาดีดเหยื่อเล็กๆเนี่ย ใช้ได้เลยนี่หนอนเล็กนี่ผมใช้เป็นเบ็ด3 โอนะอุ้ย อุ้ย ปลายังแรงดีอยู่เลยไป ใช้ได้เลย กับ เที่ยงนี้ ตามหาอยู่นานเลยมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้นไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะ ตอนนี้เดี๋ยวเก็บนะครับเดี๋ยวไว้ทำแดดเดียว นี่เลยเต็มๆเลยใช้เหยื่อหนอนเล็ก skipping นะครับ ตีเหยื่อใหญ่ไม่กินนะ ข้างทางบ้านแพ้วต้องเหยื่อเล็กๆ skip เนียนๆครับนี่โดนเลย ไปตอนนี้เดี๋ยวเก็บนะครับไปเดี๋ยวเอาไว้ที่รถไป เข้าเต็มกระบาลเลยเป็นไง แล้วหลุดยากนะเบ็ดตรงนี้ โอ้โอ้ โอ้ นี่จะกินจัง เรียบร้อย สวยๆทำแดดเดียว นี่ เรียบร้อย ลุยต่อครับ โดน ไซส์ดีด้วยใบ โอ้ สองตัวติดเลยปะ ช่างมันไม่เป็นไร สองตัวติดเลย โอ้ตัวนี้ 7-8 ขีดเลยนะเนี่ย สองตัวติดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมตีกบยางไปก่อนแล้วมันมีอาการแต่มันไม่กัด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหนอนตัวเล็กๆกัดเลยนะครับนี่ ไซส์โหไซส์แบบ ตัวนี้ต้องมี7 ขีด 8 ขีดแน่นอน นี่ ดูไซส์ครับ 7-8 ขีดแน่นอน อ้วนเลยนะ อ้วนเลยนะ ดูดิ ไซส์ใหญ่เลยอ่ะนี่ คัน max 14 ปอนด์ครับโหเยอะมันเลยสำหรับไซส์นี้นะครับ ปลามันยังเป็นปลาไซส์ไม่ใหญ่ผมเลยไม่ใช้คันแข็งมากนะใช้แค่ max 14 ปอนด์พอนี่ Daiwa Exceller ประกบกับ Steez Limited นะครับนี่สวยๆเลยนี่ ไซส์ดีเลยนะครับ สุดยอด นี่ติดอยู่เข้ากระพุ้งแก้มครับ นี่ให้น้าใบถือกล้องให้นะเนี่ยวันนี้มา2 คนมากับน้าใบ2 คน นี่เลยครับชะโดบ้านแพ้วไซส์สวยไปเดี๋ยวตีต่อ อันนี้เดี๋ยวเก็บนะไซส์ใหญ่นะอย่างนี้ต้องเก็บ ไซส์เนี้ยตึงมือ ไซส์นี้เก็บไซส์นี้เก็บปลาเค็มนี่อร่อยไซส์นี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้จะเก็บนะครับ สองตัวแล้ว อันนี้มันมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นหัวน้ำขึ้นนะมันจะกลับมากินอีกรอบหนึ่งสำหรับฝูงนี้นะครับ ผมก็เลยยังไม่วนไปไหนวนอยู่แถวนี้ไปก่อนนี่ได้สองตัวแล้วนี่แป๊บเดียวโอเคไปเดี๋ยวตีต่อครับ เดี๋ยวเน้นตีตามเงาพุ่มไม้นะครับ พวกนี้บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ลึกนะอยู่ตามชายเงาพุ่มไม้ก็มีครับ เนี่ยครับกัดเลยครับ กระดกกระดกนี่โอ้ยหลุด หลุดครับโอ้ย ดกกระดกกัดเฉยเลย เฮ้ย งงเลย ลองตีกระดกกระดกดูนะครับ กัดนะครับเป็นรอยฟันเลยครับ โอ้สุดจัด เดี๋ยวลองอีกทีครับ โอ้ยสายฟู่อีก ไม่น่าส่งเลยเมื่อกี้น่าจะสวนเลยเพราะพวกชะโดนี่มัน ส่งนานไม่ค่อยได้นะครับ หายไปเลยครับ กัดไปทีหนึ่ง นี่ไง โดนเลย กระสง กัดจุ๊บอยู่ข้างใน ตามออกมากัดข้างนอกนะ ตียัดสกิปเข้าไปกัดเฉยนี่ กระสงนะครับ ส่งหน่อยหนึ่งแล้วก็วัด เต็มๆกระสงริมทางบ้านแพ้วนี่ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ ประมาณนี้ก็น่าตกแล้วครับ ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยปลดก่อนปลากระสงนี่ดิ้นแรงนะ นี่ครับ กระสงน้อยบ้านแพ้วนะครับนี่กัดเป็น เหยื่อหนอนตัวเล็กๆนะผม skipping เข้าไปในพุ่มตรงนั้นนะกัดเลย โอเคตัวนี้เดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับไปมีไซส์ขึ้นมาหน่อยกระสงครับ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนี่ พอจะได้โอเคตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ ไป เข้าด้วย ตุ้ม วิ่งไม่มีเหรอวะ เข้าด้วย ปัง เฮ้ยไม่มีเว้ย เข้าสวยๆ2 เม็ดเลยนะ ไม่มีตัวครับปุ้มนั้นแบบสวยมากอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าอีกหมายนึงครับ หมายนี้จะเป็น หมายสุดท้ายแล้วนะครับเป็นช่วงเย็นนะครับนี่เป็นหมายลับผมนะผมจะชอบมา เช็คปลาหมายนี้อยู่ประจำเลย เดี๋ยวลองดูครับ ว่าวันนี้ยังมีตัวหรือเปล่า ปลาหมายนี้ถ้ามีตัวคือใส่เลยนะเพราะว่า มันจะไม่ค่อยอะไรมากครับหมายนี้ ไม่ค่อยโดนเบ็ดครับ หมายส่วนใหญ่จะเป็นชะโดป๊อกเยอะนะ มีไซส์สวยๆปนอยู่บ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาป๊อกเยอะครับหมายนี้ อุ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย ขึ้นมาตบทีนึง ทีเข้าไปสวยๆก็ไม่โดน ทีนี้ก็ติดใบเพื่ออะไรวะเนี่ย โดนเลยนะ เป็นไซส์แว้น ไอตัวที่ขึ้นมาโฉบรอบแรกเมื่อกี้แหละครับ นี่ครับ มาอีกตัวแล้วครับแต้มที่3นะครับของวันนี้นะ ถือว่าวันนี้กัดยากอยู่ครับ เป็นไซส์ป๊อกนะครับ นี่ กำลังโตเลย เดี๋ยวค่อยๆจับกันครับ ปลาไซส์นี้ส่วนใหญ่มันจะดิ้นแรงนะบางทีดิ้นเบ็ดตำมือ ต้องระวังครับ นี่ครับ ไซส์ก็ไม่ได้ว่าใหญ่อะไรมากนะครับแต่ว่ามันเป็นไซส์ที่แบบ ไล่กัดเหยื่อมันนะครับนี่ เต็มขอบปากเลยครับเหยื่อ เป็นไอ้ป๊อกนะครับนี่อยู่ใต้ถุนตรงนั้นครับ น่าจะมีอีกหลายตัวนะแต่ว่ามันบางทีโดนตัวสองตัวเข็ดตัวสองตัวเข็ดครับมันก็ไม่ค่อยไล่แล้วครับนี่ ไซส์ประมาณนี้ครับกำลังแว้นกำลังตกสนุกครับ โอ๊ย ส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเป็นไซส์นี้เยอะนะครับ ไซส์ไม่เกินโลครึ่ง2โลเยอะนะครับช่วงนี้ ผมเลยไม่เอาคันแข็งมานะผมใช้เป็น Exeller นะครับ Max 14 ปอนด์กับ steez limited นะครับ เอาไว้เล่นปลาขนาดกลางนะครับไม่ถึงกับใหญ่มาก ก็ถือว่าได้อรรถรสนะครับชุดอุปกรณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวปลดปล่อยกันครับ ก่อนนะ อันนี้จะปล่อยนะครับมันเป็นปลาเล็ก นี่ ดูมันงับปากกับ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 เลยครับ โหดจัดดูมันงับปากครับโอเคตัวนี้ปล่อยครับไป ไอ้ ไม่หมดแล้วไม่เหลือแล้วเหลือแต่ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกก็ไม่ค่อยเอาแล้วมืดแล้ว ตุ้ม นี่ถ้ามีมันซัดเลย นี่มันไม่มีแล้วไงมันหมดไปแล้วอ่ะ ไม่มีแล้ว ถ้ามีมันซัดไปแล้ว หลุดมืออีก กลับบ้านไป